สวัสดีชาวมิถุนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 7 กุมภาพันธ์ คุณได้ 10 เหรียญกลับหัวนะคะ เขาได้ราชินีถือคทากลับหัว วันนี้เรื่องของการงานการเงินค่ะ อาจจะมีอะไรที่เป็นปัญหาเข้ามาให้คุณต้องแก้ไข เรื่องความสัมพันธ์ก็ทำให้ไม่มีเวลานะคะ ที่จะให้กับครอบครัวหรือคนรัก แล้วก็บางคู่เนี่ยอาจจะมีปัญหาความสัมพันธ์กันอยู่แล้วด้วยนะคะ แฟนก็ได้ไพ่ไม่ดี ได้ราชินีถือคทากลับหัว ก็หมายถึงว่าควบคุมสถานการณ์อะไรไม่ค่อยได้ แล้วก็วันนี้ก็จะอารมณ์เสียง่ายด้วยนะคะ ต้องหลีกเลี่ยงการปะทะกันนะ อย่างไรก็ตามคุณได้ไพ่ True Love แล้วก็ A Year From Now นะคะ True Love ก็หมายถึงรักแท้นะคะ รักแท้เอาชนะอุปสรรคได้ค่ะ ต้องให้โอกาสกันและเวลานะคะ A Year from now ภายในปีนี้นะคะ คุณจะสามารถประสบความสำเร็จในแบบที่คุณต้องการได้นะคะ ในทุกเรื่อง รับพลังงานบวกได้เลย คนโสดสนิทยังไม่แนะนำให้สละโสดค่ะ พลังงานส่วนตัวเรายังไม่ดี คนที่จะเข้ามาเขาก็ยังหว่านเสน่ห์อยู่นะคะ ก็รอเจอรักแท้ดีกว่านะคะ จักรวาลว่าได้เจอภายในปีนี้นะ